เฮ้ยกูเรียนกับอาจารย์ไม่รู้เรื่องเลยว่ะ
เออ กูก็เรียนไม่รู้เรื่องเหมือนกันครูแกบ่นอะไรก็ไม่รู้เหี้ยโคตรเซ็งเลย
เออเชี่ย เฮ้ยมึงดูนี่เด็ไอ้ขิงส่งหนังให้กูดูอ่ะ
ไอ้เหี้ยหนังโป๊เกย์สัตว์
เออ เชี่ยโคตรอุบาทเลยอ่ะ
เออ
ขอโทษนะครับ
ปฏิเสธหัวใจอย่างไรฉันทำไม่
อะไรครับ
คือผมเนี่ยเพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรกเลยอยากจะถามว่าห้องทะเบียนอยู่ไหน
อ๋อห้องทะเบียนก็เดินไปตรงนู้นนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวาไปตรงนู้นนะครับ
มึงจะบ้าหรือเปล่ามึงชี้อย่างนี้แล้วเขาจะไปรู้ไปล่ะ
อ๋องั้น มึงพาเขาไปกับกูป่ะเออเดี๋ยวเดินไปส่งโอเค
เออเดี๋ยวไปด้วยกันก็ได้
โอเคโอเค
จ้ะ ตอนนี้เลยเหรอ โอเคครับ ไปครับครับ ครับแป๊บนึงนะเฮ้ยเดี๋ยวกูไปก่อนนะ
อ้าว
ที่รักกูโทรตาม
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมึงพาเข้าไปแล้วกัน
โอเคเดี๋ยว โอเค คนพม่าเหรอครับทำไมพูดไทยชัดจังเลยนึกว่าเป็นคนไทยซะอีก
จริงๆแล้วเราเป็นลูกครึ่งไทยพม่านะเราเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนจาก Distance Education Student University
โอ้โหเด็กแลกเปลี่ยนด้วย
ใช่
อ๋อเออลืมบอกไปผมชื่อหนึ่งนะครับเรียนศิลป์อิงปีสอง มิงกาลา
มิงกาลาบาเออดีใจจังเลยเราก็เรียนอิงเหมือนกันนะเราชื่อยอ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ น่ะตรงนั้นแหละห้องทะเบียนถูกแล้ว
อ๋อตรงนี้ใช่ไหม
อืมอืมเดินตรงไปแล้วก็เลี้ยวเข้าไป
โอเค
งั้น
โอ้โอ้โอ้
กินข้าวนะ
อ๋ออ๋อเรากินข้าวเหรอ
งั้นเดี๋ยวเราไปก่อนแล้วกันไม่กลัวละโอเคบ๊ายบายเจอกันเจอกัน
อ๋อโอเคโอเคไว้เจอ ไม่น่ารักจังวะ
เฮ้ยมึงชมกูน่ารักเหรอไอ้สัตว์กูสยอง
เปล่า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 
ไป่ะป่ะ
โอเคโอเค
นี่พวกเธอเห็นนักเรียนแลกเปลี่ยนคนใหม่ที่มาที่หอเราหรือยังแซ่บเวอร์
เหรอ
จริง
อืม
จริง
เฮ้ยย่อ ไปไหนอะ
อ้าวหนึ่ง อ๋อเดี๋ยวเราไปกินข้าวอ่ะนี่มาทำอะไรเนี่ย
ออกมานั่งคุยกับเพื่อนนั่งเล่นกับเพื่อนเฉยๆอะ
อ๋อดีดีดี
อ๋อโอเคโอเค
งั้นเดี๋ยวไปก่อนแล้วกัน
โอเคไว้เจอกันโชคดี
เจอกันเจอกัน
นี่มันชื่ออะไรวะมีเฟซบุ๊กวะเขามีไลน์ปะ
อ๋อเออเออมี
เออ
มานี่เลย
อะไร
ทำอย่างนี้ได้ที่ไหนฮะ ไม่รู้แหละ มาเคลียร์ที่ห้องด้วย ตามมา เฮ้ยหนึ่ง
หึ
มึงว่ายอน่ารักปะ
เฮ้ยกูไม่ได้ชอบผู้ชายกูไม่ใช่เกย์
ถ้ามึงไม่เอากูขอนะ
ของมีติ้นอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
อืม
หนึ่งเย็นนี้ว่างไหมอะไปกินข้าวกันปะ
อืมเดี๋ยวเราขอดูก่อนแล้วกันเดี๋ยวบอกไปอีกทีหนึ่ง
โอเคโอเคไปก่อนนะ
อืม
บ๊ายบาย ทำอยู่ทุกวัน
เฮ้ยยอเป็นไรปะเนี่ย
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรติวต่อเถอะ
โอเคมามา
ไม่เป็นไรของแกเนี่ยถอนหายใจเป็นพันรอบแล้ววันเนี้ย
อืมเปล่าอะไม่ได้เป็นไร
ทะเลาะกับยอมาเหรอ
อืมเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยฉันละเบื่อไอ้พวกที่ไม่รู้ใจตัวเอง พวกชอบแอป แกชอบยอ
ชอบที่ไหนล่ะ กูไม่เคยชอบผู้ชายนะเว้ยกูแค่เวลาอยู่กับมันก็ รู้สึกดีชอบเวลามันยิ้มแค่นั้นเองไม่มีอะไร
ฉันเห็นตั้งแต่วันที่แกทักยอมันวันนั้นละตาเนี่ยเป็นประกายเชีย
เหรอเห็นด้วยเหรอ
เออสิ
แต่ดูเหมือนไม่รู้ว่ะเหมือนเขาไม่ได้คิดอะไรกับกูเลยนะ
ยอมาจากพม่า แกไม่รู้เหรอที่พม่า เขาอ่ะปิดกั้นเรื่องนี้มากไม่เหมือนกับที่ไทย
อ๋อรู้ได้ไงอ่ะ
มา จะเปิดให้ดู ดีนะทำรายงานเรื่องนี้มา นี่ดู เพศที่สามในอาเซียนเนี่ย กูนึกว่าเป็น10ประเทศนะที่มันไม่ยอมรับเรื่องนี้ เปล่าเลยประเทศรวยอย่างสิงคโปร์บรูไนมันไม่ยอมรับเรื่องนี้ ในขนาดมีอะไรกันนะผิดกฎหมายเลยนะเว้ย
ไม่ขนาดนั้นเลย
อันนี้รวมทั้งพม่ามาเลเซียฟิลิปปินส์และอินโดนีเซียนะ เนี่ยพวกนี้มันเขตมุสลิม หนักเข้าไปอีกเนี่ยแต่ว่าสิงคโปร์นะ ไอ้พวกเลสเบี้ยนทอมดี้เนี่ยจะรักกันแม่งไม่ผิดกฎหมายว่ะ ทำไมชะนีมันโชคดีจังวะทำไมกูต้องโดนด้วยเนี่ย
เออกูขอขอบคุณในความพยายามของมึงนะ งั้นก็แสดงว่าที่กัมพูชาที่เวียดนามมันก็ไม่ผิดกฎหมายเลยดิ
ใช่ ที่เวียดนามไม่เคยมีกฎหมายเกี่ยวกับเพศที่สามเลยว่ะกูละชอบชอบ
<laughs> เออ สำหรับยอแล้วอาจจะเป็นเรื่องที่น่ารังเกียจก็ได้นะ กูว่าเขาคงไม่ชอบอ่ะ
ที่พม่านะกฎหมายเพศอ่ะค่อนข้างรุนแรงเลย แต่เดี๋ยวนี้เขาประเทศเปิดแล้วนะ เคยอ่านข่าวพวกที่เป็นเพศที่สามมันก็แสดงตัวออกมา เพื่อนฉันเป็นกระเทยเยอะแยะที่พม่า พวกย่างกุ้งมาเดเล มีอิสระในการออกข่าวเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เยอะเลยแหละอย่าเพิ่งเศร้าเลยว่ะ
อืมอืมแบบนั้นก็ดีดิ
แก
เฮ้ยทำไมกูโง่ขนาดนี้วะกูน่าจะรู้ตัวตั้งนานแล้วว่ากูชอบมัน เฮ้ยยังไงก็เอาผิดกูอยู่ดีแหละเพราะกู
บ่นอะไรมากมายวะไอ้พวกเกย์ รำคาญว่ะ
แหมอีห่าพวกเดียวกัน
เนี่ยถึงแล้วเขื่อนมฟลที่เราบอก
อ๋อ เออ อากาศดีเนาะ
อืมเดี๋ยวไปอ่านหนังสือตรงนั้นอ่ะตรงศาลา
อ๋อ ตรงนู้นใช่ไหมโอเค
อ่าเงียบดีนะ
ไปไปกัน โอ้อากาศดีจังเลยอ่ะ หนึ่งง่วงอ่ะ ขอนอนเนี่ย
อืมเอาดิ
เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ
เออ ยอฟังเรานะ คือเราอ่ะแอบชอบยอมาตั้งแต่วันแรกที่เจอกันแล้ว แต่ว่าเราก็ไม่ได้บอก แล้วก็ถือโอกาสบอกตอนนี้เลยแล้วกัน
เรารู้นะว่าหนึ่งอ่ะชอบเรา แต่ว่าทางบ้านเราอ่ะ ก็รู้อยู่ไม่ใช่หรอ ว่าที่บ้านเราที่พม่าเขาไม่ยอมรับเรื่องนี้หรอก
ก็อย่าให้ทั้งบ้านรู้ดิ ดูอย่าพูดพวกนั้นดิ
ไม่เอานี่ไม่สวยเอาเลย เอาคนเนี้ย เอาเหรอ ดูดิ
เรื่องเหนียวเลย
ตินดูนั่นสิ
อะไรอ่ะ เฮ้ย เรื่องอะไรอ่ะ
แค่นี้เอง
เฮ้ย
เป็นนั้นว่าตกลงนะ
ตกลงก็ได้
หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันแต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่าอาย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 ก็พอ โอ้ และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพิ่งจะมีแค่เธอและฉันก็อาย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 เหมือนเธอ แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ Yeah, yeah, yeah.
เฮ้ยแกดูนี่ดิคู่เกย์ศิลปศาสตร์อิงอ่ะโอ้ยโคตรฟินเลยว่ะ
เฮ้ยจริงดิ
นี่พวกเธอรู้ป่ะ ทั้ง Hi5 MySpace Facebook Twitter Tumblr เนี่ยนะ มีรูปสองคนนี้เต็มไปหมดเลย
จริงปะ
จริงดิ
อุ้ยแต่นี่ถ้าพ่อแม่ของยอรู้เข้าอะยอต้องกลับบ้านแน่เลยเพราะว่าที่พม่าเขาไม่ค่อยยอมรับเรื่องพวกนี้อ่ะ
จริง
เฮ้ยเบาๆหน่อยเขานั่งอยู่ตรงนู้น
แรง
วันนี้หิวมากเลยอ่ะเรียนก็ยากไม่ค่อยเข้าใจเลย
ก็เห็นคู่นี้ทุกทีก็ได้ท็อปตลอดอ่ะ
อ๋อแน่นอนล่ะมีคนเก่งอย่างยอมมาติวให้นี่
ว่า อืม
เออแล้วเย็นนี้จะไปไหนกันดี อ้าว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
โอเคโอเค
เราโทรศัพท์แม่แป๊บนึง
หายไปไหนนะหายไปตั้งนานแล้ว โอ้โทรไม่ติดอีก ยอ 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 ยอเป็นไร
หนึ่ง เรามีอะไรจะบอก
เป็นไรอ่ะ
เราเลิกกันเถอะ
ฮะ
เมื่อกี้ แม่เราโทรมาบอกนะ ว่าเราอะคบกับผู้ชายอยู่ใช่ไหม แม่เราไม่พอใจมากเลย ทั้งที่พม่ารู้หมดแล้วนะว่าเราอะ คบกันอยู่ เราไม่อยากเป็นคนที่เห็นแก่ตัวพ่อแม่เราเราขอโทษจริงๆอะ
ทำไมอ่ะมันต้องเป็นไปได้ดิมันคบกันได้ดิ
เราขอโทษมากๆเลยนะหนึ่งเรารักหนึ่งเรารักหนึ่งมากมาก
ไม่เป็นไร โอเค ถ้ามันเป็นความสุขของยอนะ
เรื่องราวจบลงด้วยดีอยู่ในนิยายเรื่องเก่าเรื่องจริงจบลงอย่างไรใครจะรู้
เราไปก็ได้
หนึ่ง เรารักหนึ่งนะได้ยินไหม
ได้ยินสิ
มาได้ไงอะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันยอมาทำอะไรอ่ะ
ที่เนี่ย มีแต่ความทรงจำดีๆของเราเท่านั้นอะ ก่อนเราจะกลับพม่าคืนนี้ เราเลยอยากจะมาที่เนี่ย
เรารู้แล้วล่ะเรื่องยอจะกลับคืนนี้ คิปาเต
เราก็รักหนึ่งเหมือนกันนะ
สัญญาได้ไหมเราจะไม่ลืมกัน
สัญญาสิ เราก็จะไม่ลืมหนึ่งนะ
ตอนจบได้รักกัน เรื่องราวจบลงด้วยดีอยู่ในนิยายเรื่องเก่าเรื่องจริงจบลงอย่างไรใครจะรู้ ก็ขึ้นชื่อว่าความรักความรักในชีวิตจริงไม่มีอะไรแน่นอน ใจมันอ่อนแอแพ้ความรักเพิ่งรู้ว่ารักในชีวิตจริงมันยิ่งกว่าในนิยาย ใครจะบอกได้ว่าเราควรหยุดพักหรือไปต่ออย่าท้อเธอทำดีที่สุดแล้ว
เดี๋ยวเราไปก่อนแล้วกันนะขอบใจมากไม่รบกวน
โอเคไปเจอกัน
เจอกัน
เฮ้ยไปเที่ยวไหนวะ
เที่ยวไปกินข้าวอันนี้หนึ่ง
อ๋อโอเคไป
เกียร์
เดี๋ยวดิจับมือไม่ใช่หรอ
เราเลิกกัน
ไม่ อีโม
กระซิบไหม
กระซิบกันเหรอ เรียกว่ากระซิบเหรอ
แล้ว มันจะได้ เพิ่มฉากที่ยออกหักอะประมาณว่า หนึ่งมันชอบผู้ชายนะอะไรวะเนี้ยใช่ป่ะ
เพิ่มอีก
คือยอแอบได้ยินตลอดอะไรวันนี้เลย
ชื่อว่าความรัก ความรักในชีวิตจริงไม่มี
อยากผู้หญิงไปไหนเดินผ่านอยากผู้หญิง
ทำไม่ได้วะ
เฮ้ยเยอะเลยอยากผู้หญิง
อ่อนแอแพ้ความรัก รักในชีวิต
แต่ต้องพูดกับยอนเดินดิเดิน
เหี้ยแม่งสั่งเยอะชิบหายเลย
อย่าเร็วนะ อย่าเร็วได้ปะอย่าเร็วกูบอกว่าอย่าเร็วได้ไหม
อย่าท้อเธอทำดีที่สุดแล้ว ความรักนั้นจะเป็นของเธอ
ซ้อมแล้วนะซ้อมแล้ว
เอ้าเดี๋ยวดิซ้อมคือเป็นอย่างนี้เหรอ
ดังไหน
ซ้อมไม่ใช่แล้วพูดกันแค่นี้แล้วไอ้หนึ่งมาทำอะไรมานั่งเออ
ไม่ใช่ผิดบทเมื่อกี้เนี้ยก็คือ
เล่นดีๆสิ จับมือจับมืออย่างเงี้ย ก็ขึ้นชื่อว่าความรักความรักที่แท้จริง ไม่มีอะไรแน่นอน ใจมันอ่อนแอแพ้ความรักความรักที่แท้
ขอท่าค่ะ
จริงมันยิ่งกว่าในนิยาย สักวันที่ความรักนั้นจะเป็นของ
We just one big family.
ชมใช่ไหม
พอเวลาฉันรักรักจริง
จริงมันเธอมาทิ้งไปคนรักมากมันก็เลยเสียดาย
อีฟงอยู่ไหนแล้วเนี่ย
บอกใครก็ไม่ชัวร์